หมอเอี่ยมย่องเบาลัดเลาะตามแนวรั้วไปยังกุฏิต้นเสียง แน่ใจแล้วว่าเสียงนั้นๆอยู่กุฏิอีกฝั่ง แกจึงไปแอบดูตรงหน้าต่างบานเล็กค่อยๆเอื้อมใบหน้าขึ้นไปส่อง หลังจากที่หมอผีเอี่ยม ปราบนาคราชองค์ดำให้สิ้นซากแล้วแกเดินทางออกจากภูทับเบิกมุ่งหน้าไปยังภาคอีสานไปเยี่ยมญาติที่ห่างหายกันมานาน หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านกลางสวนยาง ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขา ผู้คนส่วนใหญ่ ปลูกต้นยางพาราเป็นอาชีพ เมื่อหมอเอี่ยมเดินทางมาถึง ญาติของแกชื่อนาพร ถึงกับวิ่งสวมกอดน้ำตาไหล ซึ่งนาพรคนนี้เป็นน้าแท้ๆของหมอเอี่ยม แกมีลูกชายหนึ่งคนชื่อลี เมื่อมองไปรอบๆบ้าน กลับมีน้าอาศัยอยู่คนเดียว หมอเอี่ยมจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย
ไอ้ลูกชายตัวดีมันไปไหนล่ะนะพร ทำไม บ้านมันช่างดูเงียบเชียบเงียบเหงาอย่างนี้อ่ะ
พระได้บวชเป็นพระมา2 ปีแล้ว
เมื่อพูดจบนพร กลับร้องไห้แทบขาดใจ แล้วเล่าเรื่องเล่าทั้งหมดให้หมอเอี่ยมฟังต่อ
ตั้งแต่ ออกบวชไป มาเยี่ยมฉันแค่ครั้งเดียวเอง แถม มีท่าทางที่เปลี่ยนไป จากเดิมจนดูน่ากลัว
แล้วตอนนี้บวชอยู่ที่ไหนล่ะนะพร ข้าจะได้ไปดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้น
บวชที่วัดป่าบนภูเขานู่นแน่ ก็ลือกันอีกว่า มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง มาจำวัด อยู่ด้วยกันบนนั้น ท่าทางดูน่ากลัวผิดแปลกจากพระทั่วไป อีกอย่าง ถ้าใครขึ้นเขาไปถวายเพล กลับมาต้องมีอันเป็นไปแทบทุกราย ฉันก็รู้มาแค่นี้แหละ
งานนี้ข้าต้องไปด้วยเห็นกับตา จากที่ฟังน้าเล่า ข้าว่าไม่ใช่เรื่องปกติซะแล้วนะ
หมอเอี่ยมรอจนถึงเวลาพลบค่ำ เพื่อไม่ให้ผู้ใดสังเกตหรือพบเห็น จึงจำเป็นต้องเดินทางขึ้นเขาในเวลานี้ แกซุ่มเดินไปเป็นระยะทางหลายกิโลจนเหงื่อแตกพลาก สายตาที่มองขึ้นไปบนวัดป่านั้น เห็นเพียงไฟตะเกียง สาดแสงลำไรออกมา แกหยุดพักได้ไม่นาน เริ่มสัมผัสได้กับพื้นป่าโดยรอบ แกหลับตานั่งทางใน จนกระทั่งพบว่า มีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวล่องหนไปมาอยู่รอบตัว แต่ทว่าหมอเอี่ยม ได้เอ่ยปากบอกกล่าวสิ่งเหล่านั้นออกมา
ข้ามาที่นี่ ไม่ได้มาคิดร้ายหรือทำร้ายใครเลย ข้ามีสิ่งที่ต้องจัดการอยู่เบื้องหน้า พวกเองไม่ต้องมารบกวนหรือกังวลอะไร อยู่ในที่ของใครของมันเถิด
พูดจบวิญญาณภูตผีป่า วิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีก็หายลับไปตามคำบอกกล่าว หมอผีเอี่ยมเดินไปจนถึงทางเข้าวัดที่มีรั้วไม้ไผ่กั้นไว้ เมื่อมองเข้าไปมีศาลาไม้หนึ่งหลัง และกุฏิทำจากไม้ไผ่สองหลังถูกตั้งข้างกันเอาไว้ จากบรรยากาศที่เงียบสงัด จู่ๆมีเสียงคนท่องมนต์ฟังดูไม่เป็นภาษาดังขึ้นเตะหู หมอเอี่ยมย่องเบาลัดล้อตามแนวรั้วไปยังกุฏิต้นเสียง แน่ใจแล้วว่าเสียงนั้นๆอยู่กุฏิอีกฝั่ง แกจึงไปแอบดูตรงหน้าต่างบานเล็กค่อยๆเอื้อมใบหน้าขึ้นไปส่อง ก็พบว่าพระรูปหนึ่ง กำลังพนมมือสวดมนต์คาถาไสยเวท คาถาเช่นนี้หมอเอี่ยมกลับไม่เคยได้ยินมาก่อน อีกทั้งมีโต๊ะหมู่บูชาจำนวนหนึ่ง ถูกล้อมด้วยวงสายสิญจน์หลายเส้น ส่วนใหญ่ของบูชาเหล่านั้นเป็นสีดำแทบทั้งหมด ทำให้แกรู้แน่ชัดแล้วว่าพระรูปนี้ มีวิชาอาคม หมอเอี่ยมจึงหันกลับไปที่กุฏิอีกหลัง หวังว่าจะเจอพระลีลูกพี่ลูกน้องของตน แต่แล้วสิ่งที่เห็นถึงกับผงา ร่างของพระลี นั่งพิงผนังไม้เหมือนไม่มีวิญญาณ ใบหน้าซีดตอบผิวหนังแห้งกลาง ผอมโซไม่มีเรี่ยวแรง เบื้องหน้าของพระลี เต็มไปด้วยข้าวบูดเน่า หนอนชอนไชทั่วบริเวณ
ไม่ได้การแล้วพระ ข้าต้องรีบช่วยออกไปก่อน ไม่งั้นตายด้วยน้ำมือของพระตนนี้แน่ๆ
หมอเอี่ยมก้าวเท้าเหยียบขึ้นแผ่นไม้อย่างเบาเสียง แล้วไปเขย่าตัวพระลีให้ตื่นขึ้น
ท่าน รู้สึกตัวไหม ข้าจะมาช่วยแล้ว ลุกขึ้นเร็ว
พระลีได้ยินเสียงคุ้นเคยพยายามเบิกตา แต่ทันใดนั้นเสียงใหญ่ทะมึนดังขึ้น
มึงเป็นใครกัน กล้ามาหยามในเขตของกูเช่นนี้
หมอเอี่ยม หันหลังกลับไปเผชิญหน้าอย่างไม่เกรงกลัว
ท่านทำอะไรกับพระลี ทำไมถึงมีสภาพแบบนี้ ข้าก็แค่ค่อยๆกัดกินเลือดเนื้อของพระ กินเข้าไปให้ถึงไส้ถึงพุง กินทุกวันจนสำราญใจ แล้วเอ็งมีปัญหาอะไรกับข้างั้นเหรอ
พระสังพูดจาเยาะเย้ย ให้หมอเอี่ยมเกิดอารมณ์แล้วแลบลิ้นปลิ้นตาเหมือนปอบวิชา กำลังพล่านเดือดในร่างกาย
งั้นข้าคงไม่สามารถเรียกท่านว่าพระได้อีก คนอย่างมึง กล้าทำบาปกับมนุษย์ด้วยกันความชั่วร้ายกัดกินจิตใจมึงได้ขนาดนี้เชียวเหรอ มึงกล้าลบหลู่ปอบมหาเทพอย่างกูเหรอ อยากลองดีก็เข้ามาเลย
สิ้นคำปอบพระสังใช้มนต์อาคมเวียงเข้าไปที่ตัวของหมอผีเอี่ยม หมอเอี่ยมไม่ทันได้ตั้งตัว จนล้มฟุบไปกับพื้น หมอเอี่ยม สัมผัสได้ถึงพลังอวิชชาปอบมหาเทพ แกคิดว่านี่คือศัตรูผีร้ายอีกคน ที่ต้องจัดการให้ได้ แกพยุงตัวขึ้นมาแล้วลูบคลำแหวน แล้วทำการไล่คาถา จากนั้นแกยื่นนิ้วที่สวมแหวน ประจันเข้าต่อหน้าปอบพระมันแสบตาแสงมรกตสีขาวของอิทธิฤทธิ์กระเบน จึงรีบใช้มือทั้งสองข้าง มาบังแสงนั่นไว้ แต่กลับถูกมรกตกัดผิวหนังจนไหม้เกรียม ปอบพระสังท่องคาถาคงกระพันชาตรี เป่ามนต์ใส่แขนที่บาดเจ็บจนเนื้อหนังกลับมาปกติอีกครั้ง หมอผีเอี่ยมที่เห็นแล้วถึงกับตาค้าง ตะลึงกับปอบมหาเทพอวิชชา มันเก่งกล้ายิ่งนัก แกไม่ยอมแพ้หยิบมีดลงอาคมออกมา พุ่งตัวเข้าไปที่ปอบพระสัง หมายจะสังหารให้ได้ แต่ทันใด มันใช้เท้าถีบร่างแกออกมาอย่างแรง เหมือนหาพายุ ท้องฟ้ากลับแปรปรวนขึ้นมา รวมกันโชกแรง ทำให้กุฏิไม้ไผ่ เอ็นสั่นไหวพร้อมจะพังเอาให้ได้ เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของปอบพระสนั่นขึ้น
มึงคิดว่าจะปราบกูได้เหรอไอ้หมอผีกระจอกงอกง่อย วิชาของมึงกับอวิชชาของกู เทียบกันไม่ติดหรอกเว้ย
เมื่อมันขู่หมอผีเอี่ยมโจ สายตาอันดุร้ายก็จ้องสะกดไปที่พระลี จนพระลีนั้น ลุกพรวดขึ้นมา กับร่างที่พร้อมเหลือแต่กระดูก ปอพระสังสะกดให้พระลีเล่นงานญาติของตน พระลีกระโดดล็อกคอหมอเอี่ยม จนหมอเอี่ยมหายใจไม่ออก หมอเอี่ยมดิ้นรนใช้มือแก้แขนที่ล็อกไว้ แกตั้งสติหลับตานึกถึงเราพูดผีป่าผีเขาเหล่านั้น
พวกท่านอยู่แห่งหนใด ได้โปรดมาช่วยข้าอีกแรงเถิด ปอบตนนี้มันฤทธิเดชร้ายนัก ข้าคงสู้คนเดียวไม่ไหว
เมื่อรู้ว่าตนเริ่มจะขาดอากาศหายใจแล้ว แต่อยู่ๆร่างของพวกวิญญาณผีปรากฏกายให้เห็น ผีชายตนหนึ่ง พุ่งตัวเข้าไปดึงแขนพลีออกมา ทำให้หมอเอี่ยมหลุดพ้นจากมือปอบพระ แต่ไม่นานปอบพระสังเสกพายุให้ท้องฟ้ามืดคล้ำอีกครั้ง อาคมของมันเปล่งแสงเหลืองระยับกลายเป็นไฟหลายดวง พุ่งล้าใส่ผีเหล่านั้นจนร่างนอนแน่นิ่ง เหล่าผีป่าผีเขา ถูกสะกดวิญญาณด้วยดวงไฟไสยเวทมรณะของมัน
วิญญาณไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชกล้าดียังไงมาสู้กับกู กูจะสงเคราะห์ ไม่ให้พวกมึงไปผุดไปเกิดเลยเชียว ส่วนมึง ก็ดิ้นรนหาที่ตายเองนะไอ้หมอผีจอมโอหัง
หมอเอี่ยมไม่ต่อกลอน แกนำจี้เบี้ย มาพนมมือบริกรรมคาถาก่อนที่จะใช้เวทมนต์ปลุกเสก ดาบพยัคฆ์อัญเชิญบารมีของท่านอาจารย์ตาไฟ อาจารย์ตาไฟปรากฏตัวขึ้นมาด้วยพลังอาคมเทียบเท่าปอบพระสัง
ข้าขอสั่งให้เจ้าหยุดก่อกรรมทำเข็นเถิด ปอบที่สิงสถิตร่างของเจ้า มันเกิดจากความต้องการอำนาจที่มากล้น ไม่รู้จักพอของตัวเจ้า มันครอบงำให้เจ้า ประพฤติผิดต่อมนุษย์ด้วยกัน หยุดเสียเถิด มาอีกตัวแล้วเหรอวะพวกตาแก่ไร้ประโยชน์ ชอบแสเรื่องของกู แต่กลับจะเอาตัวไม่รอดกัน งั้นก็ตายไปพร้อมๆกันนี่แหละ
ปอบพระ ลองเรียกพลังสุดเสียง เป่าสิ่งอัปมงคลเน่าเหม็นออกมาเป็นของเหลวสีแดง ปอบพระสังใช้สายตาคู่อาฆาตจ้องหมอเอี่ยม สะกดให้แกจัดการอาจารย์ตาไฟ หมอเอี่ยมกำลังอ้าแขนจะฟันอาจารย์ของตนแต่ทว่าอาจารย์เห็นท่าไม่ดี จึงไล่มนต์เป่าเข้าไปที่หน้าของแกเพื่อช่วยสลายมนต์ดำจนสำเร็จ หมอเอี่ยมรวบรวมพลังกับอาจารย์จนดาบพยัคฆ์เรืองแสงเจิดจ้าด้วยพลังล้นเหลือพุ่งเสียบท้องพาลีจนทะลุออกไปแทงเข้าที่ปอบพระสังอีกคน พระสังผู้มีอาคม กำลังจะหมดสิ้นฤทธิ์เข้าแล้ว อาจารย์ตาไฟฉวยโอกาสนี้เป่ามนต์สลายน้ำเหนียวเน่าเหม็นให้หมดไป จากนั้นท่านวิ่งเข้าหาพระสังด้วยระยะประชิดดึงดาบพยัคฆ์ออกมาแทงเข้าที่ขั้วหัวใจ ปอบพระสังจ้องตาต่อตากับอาจารย์ตาไฟ ด้วยความแค้นที่โดนปลิดชีพ แต่แล้วก็ค่อยๆหมดลมหายใจล้มลงนอนจมกองเลือด สิ้นอาคมปอบพระดวงไฟอาคมของมันก็สลายลงไปด้วยวิญญาณภูตผีทั้งหลาย ถูกปลดปล่อยอีกครั้งด้วยอาจารย์ตาไฟ พวกผีเหล่านั้น ต่างก้มกราบท่านด้วยความเคารพและซึ้งใจ
หมอเอี่ยมจงคิดไว้เสมอว่า ศัตรูของเรามีมากขึ้นเรื่อยๆและมีพลัง มากล้น จากที่ไม่เคยมีมาก่อน จงตั้งจิต ไม่ให้อยู่ในความประมาท จงใช้จิต ใช้สติในการต่อสู้มันให้จงได้ เจ้าเรียกข้ามาได้ แต่คงมาช่วยได้ไม่บ่อยครั้งนักจำไว้ให้มั่น การเป็นหมอผี คือการช่วยคนและผีให้ปราศจากสิ่งชั่วร้าย ไม่ใช่การที่เรา ต้องกลายเป็นคนชั่วเสียเอง ครับท่านอาจารย์ ข้าจะจดจำในสิ่งที่ท่านสอน ไว้ในจิตในใจตลอดไป
สุดท้ายแล้วพระลี ลูกพี่ลูกน้อง ต้องตายไปด้วยน้ำมือของปอบพระสัง แต่สิ่งหนึ่งที่นพร ไม่ถือโทษโกรธหมอเอี่ยม ที่ช่วยพระลีไว้ไม่ได้คือการที่หมอเอี่ยมช่วยปราบปอบพระสังที่น่าหวั่นกลัวของชาวบ้านทำให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องกลัวกับผีปอบร้ายอีกต่อไป หมอผีเอี่ยมก้มกราบลานพร ด้วยความเศร้าใจถึงแม้ครั้งนี้ จะมีท่านอาจารย์ตาไฟมาช่วย แต่ท้ายที่สุดแล้ว หมอผีเอี่ยมยังเป็นหมอผีมือฉกาจที่ถูกขนานนามอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนี้หมอผีเอี่ยม จะเดินทางไปปราบผีที่ไหน หรือปราบศัตรูแบบใดโปรดติดตามตอนต่อไปครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ